สวัสดีค่ะ พบกับช่องเพาะปลูก Channel อีกแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะค่ะสำหรับนะคะเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบการเลี้ยงเคราฤาษีนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเพาะปลูก Channel มีวิธีการในการเลี้ยงเคราฤาษีให้เส้นสวยเส้นอวบอ้วน แล้วก็ไม่แห้งดำมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ในวันนี้นะคะอ่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปทำการรับชมนั้นนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพาะปลูก Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าเราจะมีวิธีการเลี้ยงเคราฤาษีของเรานะคะ ให้สวยให้เส้นอวบอ้วนเส้นไม่แห้งดำอย่างไรนะคะอ่าเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยนะคะเพื่อนๆอ่าไปติดตามชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับการเลี้ยงเคราฤาษีนะคะ ปัจจัยหลักๆเลยนะคะ ที่จะช่วยให้เคราของเรานั้นสวยเส้นอวบอ้วนไม่แห้งดำนะคะ นั่นก็คือสถานที่ที่เราใช้เลี้ยงเคราฤาษีนั่นเองนะคะ ซึ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าเราเลือกสถานที่ได้เหมาะสมนะคะ กับธรรมชาติของเครานะคะ ที่เขาชอบนะคะ โดยเคราเขาจะชอบนะคะอ่า อยู่ตามต้นไม้หนองน้ำนะคะ ชอบที่ที่มีไอความชื้นนะคะ ไม่ชอบแห้งนะคะ พูดง่ายๆก็คือเขาชอบบริเวณที่มีความชื้นนั่นเองนะคะ ถ้าเราสามารถเลือกสถานที่เลี้ยงเขา ตามที่เขาชอบนะคะ ก็จะทำให้เคราของเรานั้นมีเส้นที่สวยเส้นอวบอ้วน แล้วก็ไม่แห้งดำนั่นเองนะคะเพื่อนๆ และที่สำคัญอากาศนะคะ ก็จะต้องถ่ายเทได้สะดวกนะคะ มีลมพัดผ่านได้ดีนะคะ โดยในวันนี้นะคะเพาะปลูก Channel ก็มี ตัวอย่างนะคะ สถานที่ที่เราใช้เลี้ยงเคราฤาษีนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ที่ที่เหมาะสม ที่สุดนะคะสำหรับการเลี้ยงเคราฤาษีนั่นก็คือเขาจะชอบบริเวณใต้ร่มไม้นั่นเองนะคะ ใต้ร่มไม้นะคะ จะต้องเป็นร่มไม้ที่มีแสงแดดรำไรนะคะอ่าไม่ทึบจนเกินไปนะคะซึ่งเคราเขาก็ชอบแสงแดดนะคะเพื่อนๆถ้าเขาได้รับแสงแดดที่อ่าพอเหมาะนะคะ เส้นเขาก็จะอวบอ้วนนะคะอ่าสังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะ สังเกตถ้าเราไปเลี้ยงเขาไว้ในบริเวณที่ร่มนะคะ เส้นเขาจะไม่อวบอ้วน แต่เขาจะรีบๆนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นอีกอ่า วิธีการในการเลือกสถานที่นะคะ หรือนะคะถ้าเราจะเลี้ยงกลางแจ้งแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ กลางแจ้งไม่มีร่มไม้นะคะอ่าสำคัญที่สุดเลยนะคะ เราก็จะต้องทำการ พลางสแลมให้เขานั่นเองนะคะ ส่วนสแลมนั้นนะคะจะต้องสามารถกรองแสงได้ประมาณ ห้า สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งกำลังดีเลยนะคะ เคราฤาษีเขากำลังชอบนะคะ แสงแดดประมาณนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ระยะห่างระหว่างสแลมนะคะ กับเคราฤาษีนะคะ จะต้องมีระยะห่างที่พอดีเหมือนกันนะคะ อย่าชิดกับเคราฤาษีมากจนเกินไปนะคะ ระยะห่างนะคะจะต้อง อ่าห่างกันอย่างน้อยสองเมตรนั่นเองนะคะ ก็คือการมุงสแลมนั้นนะคะ สแลมจะต้องห่างจากตัวเคราฤาษีประมาณอย่างน้อยสองเมตรนะคะอ่าก็จะทำให้อ่าเคราของเรานั้น สวยนะคะ เส้นอวบอ้วนแล้วก็หมดปัญหานะคะ เคราแห้งดำนะคะ ซึ่งปัญหาเคราแห้งดำส่วนมากนะคะ ก็เกิดจากการกดทับนะคะของ เส้นเครานั่นก็คือส่วนมากจะเกิดกับเคราที่มีลักษณะที่หนามากๆนั่นเองนะคะ วิธีการแก้ไขก็คือการสางเคราบ่อยๆนะคะ เพื่อที่จะช่วยเพิ่มอากาศ ให้เขาเข้าไปได้ทั่วถึงทุกเส้นเครานั่นเองนะคะ หรืออีกสาเหตุหนึ่งนั่นก็คือเกิดจากความชื้นที่มากจนเกินไป แล้วที่ที่เราเลี้ยงเขาไม่มี ลมพัดผ่านหรือว่าอากาศถ่ายเทไม่ดีนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นสาเหตุทำให้เคราของเรานั้น เน่าแล้วก็แห้งตายในที่สุดนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็วิธีการเลี้ยงเคราฤาษีแบบง่ายๆนะคะ ให้สวยแล้วก็ให้ เส้นอวบอ้วนไม่แห้งดำนะคะ ก็คือการเลือกสถานที่ ที่จะใช้เลี้ยงนั่นเองนะคะ ถามว่าเราสามารถเลี้ยงเขาในบริเวณที่ กลางแจ้งที่ได้รับแสงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม คำตอบก็คือได้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องรดน้ำเขาให้ ชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะต้องได้รับปริมาณน้ำที่เพียงพอมากๆนะคะ เขาถึงจะ ไม่แห้งดำนะคะเพื่อนๆนะคะ แต่ถ้า เราเลี้ยงเขานะคะ ใต้หลังคาหรือว่าชิดกับกำแพงนะคะ อันนี้นะคะเพาะปลูก Channel แนะนำว่าให้นำมาเลี้ยงไว้ในบริเวณอื่นแทนนะคะ เพราะว่าถ้าชิดหลังคามากจนเกินไปนะคะ ก็จะทำให้เคราฤาษีของเราแห้งได้ง่ายนะคะ เพราะว่าหลังคาเขาจะ ร้อนนะคะ ถ้าเราไปแขวนชิดหรือเลี้ยงใต้หลังคาก็จะทำให้เคราของเราแห้งแล้วก็เส้นไม่สวยนั่นเองนะคะ หรือถ้าเลี้ยง ชิดกับกำแพงมากจนเกินไปนะคะ อันนี้นะคะก็คือ เขาจะทำให้อาอากาศบริเวณนั้น ลมจะพัดผ่านไม่ค่อยดีนะคะ หรือว่าอาอากาศถ่ายเทไม่สะดวกนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เวลารดน้ำนะคะ เขา ชื้นมากจนเกินไปนะคะ เขาแห้งช้าก็จะเกิดปัญหาเคราเน่าดำนะคะ เคราต่อไปก็คือเขาจะตายได้ง่ายๆนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ การเลือกบริเวณนะคะ ใต้ร่มไม้นะคะ ดีที่สุดค่ะเพื่อนๆแล้วก็จะต้องเป็นร่มไม้ที่มีแสงแดดรำไรนะคะไม่ทึบมากจนเกินไปนะคะหรือ วิธีการเลี้ยงกลางแจ้งแล้วก็พลางแสลมให้เขานั่นเองนะคะซึ่งเขาจะชอบลักษณะ อากาศแบบนี้นะคะนี่เลยค่ะอันนี้นะคะเราเลี้ยงใต้หลังคานะคะจะสังเกตได้ว่าเราจะวางเคราฤาษีนะคะ ชิดนะคะ เกือบชิดกับพื้นเลยนะคะเพราะว่าถ้าวางติดกับหลังคามากๆนะคะเคราของเราเขาก็จะแห้งเหี่ยวได้ง่ายนะคะเส้นเขาจะไม่อวบไม่อ้วนและก็ไม่ฟูนั่นเองนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นอีกอ่าวิธีการในการเลี้ยงเคราที่เพาะปลูก Channel ได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมและรับฟังกันนะคะค่ะถ้า คลิปนี้นะคะมีประโยชน์อย่างไรนะคะก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพาะปลูก Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ